สวัสดีค่ะเซลอังนะคะ วันนี้นะคะก็จะพาไปชมวิธีการเช็คสต็อกน้ำเชื้อของ Kiddee Animal and Farm ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะคะสำหรับการเช็คสต็อกน้ำเชื้อ ฝากกดไลค์กดแชร์เพจแล้วก็กดติดตามเพจไปด้วยนะคะ แล้วก็ติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ